ฮะ
เราจะเก็บน้ำไว้ได้เยอะจะเพราะนึกภาพทุกครอบครัวมีสระน้ำประจำครอบครัวอันนี้นะครับไม่ต้องไปสร้างไอ้ระบบน้ำใหญ่ๆ
ฮะ อืม
แล้วเราก็ทำทางที่มันต่อเชื่อมกันเราจะมีน้ำทั้งประเทศเลยไอ้ต้นไม้ก็จะกลับคืนมาชาวบ้านก็จะมีที่อยู่มีเศรษฐกิจพอเพียงและจะไปทำอย่างอื่นประกอบด้วยก็ได้
ฮะ
ผมคิดว่าคนเราควรมีสองอาชีพ มีมากกว่าหนึ่งอาชีพอาชีพหนึ่งเนี่ยเป็นพื้นฐานที่จะมีความมั่นคงในชีวิตมีอาหารกิน เรื่อง food security เนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเรายังมีคนลอยอยู่ในเศรษฐกิจมายาแบบนี้เยอะเนี่ยแล้วอาหารแพงขึ้นเรื่อยคอยดู
ฮะ
ลำบากเลือดตากระเด็นเลย
ฮะ
แต่ถ้าไปมีที่อยู่ มีไอ้อาหารกินแล้วก็ทำอย่างอื่นประกอบด้วยไอ้อย่างอื่นมันเจ๊ง
ฮะ
มันยังมีที่อยู่มีอาหารกินนะฮะไอ้ตัวนี้จะสำคัญมากผมไม่อยากไปพูดไอ้
อืม ฮะ
ระบบเศรษฐกิจมายาคติ
อืมอาจารย์แล้วเราจะดึง
ต้องเอาเศรษฐกิจจริงของจริงนี่เลย
อาจารย์จะดึงที่ดินจากมือคนที่ถืออยู่มาสู่ภาคประชาชนคนละ5-6 ไร่อาจารย์จะดึงยังไงให้ในเมื่อมันอยู่ในมือ
ก็ต้องทำ
ท่านทั้งหลายหมดแล้ว
ต้องทำหลายทางด้วยกัน
ครับ
ที่อยู่ใน ของรัฐก็มีเยอะ
ครับ
ของธกส.ก็ผมพยายามจะถามตัวเลขก็ยังไม่ได้แต่รู้ว่าเยอะมาก
ฮะ
นะฮะ ต้องเอามาจากพวกนี้ แล้วก็ที่ว่าอยู่ในมือคนอื่นแล้วก็คงใช้หลายอย่างด้วยกัน นะฮะเราไม่ใช่ไปยึดเขาแบบคอมมิวนิสต์หรืออะไร
อ่าฮะ
ก็อาจจะเรื่องภาษีที่มีการเสนอ
ครับ
ว่าถ้าเกินแค่นี้ไร่ก็เพิ่มภาษีขึ้น
เก็บ 5% อัตราก้าวหน้าถ้าเกิน 50 ไร่
เพิ่มภาษีขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการตั้งธนาคารเพื่อจะมีเงินไปซื้อ
ครับ
ที่ดินมานะครับที่ในอเมริกาแม้แต่ในอเมริกาเนี่ยก็ยังมีคนรวยนักธุรกิจเนี่ยเขารวมกันลงขัน
ฮะ อืม
เพื่อจะไปซื้อที่ดินให้คนจน
ฮะ
ในอเมริกาก็มีก็คงใช้หลายวิธีด้วยกัน
อาจารย์เกิดได้จริงเหรอฮะเรื่องที่ดินเนี่ย50 ปีแล้วนะฮะที่คุยกันมาเรื่องนี้ฮะ
นะ ก็ เฮ้ยไม่ใช่50
2,000 ปีอาจารย์
ครั้งโรมันมี senator
ครับ
เขามีสภา Senate นะ
ฮะ
senator คนเสนอปฏิรูปที่ดิน เขาถูกฆ่าตาย อีก20 ปีต่อมาน้องของคนนั้นนะ
ครับ
ก็เสนอปฏิรูปที่ดินอีก
ฮะ
ก็ถูกฆ่าตายอีกคน
ฮะโอ้อาจารย์ไม่เสียวบ้างเหรอ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เหมือนนั่นแหละ
ครับ ฮะ
คนตื่นตัวกันเยอะนะ
ฮะ
ก็ต้องอาศัยพลังประชาชน
ครับฮะ อาจารย์ทิ้งท้ายให้หมดเวลานี่เขาเป็นใบสั่งให้อาจารย์พูดมาฮะนี่มีในเครื่องหมายพูดการทำรัฐประหารเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ควรทำคำถามท่านเคยได้บรรยายหรืออะไรให้ทหารฟังบ่อยๆหรือไม่ทหารมีสิทธิ์อะไรที่มาปฏิวัติโดยอ้างว่าทำเพื่อประชาชนเคยถามประชาชนก่อนหรือเปล่าอยากให้อาจารย์พูดแทนประชาชนออกไปให้ดังๆว่าไม่ควรทำรัฐประหารอาจารย์พูดเลยครับ
ก็พูดเมื่อกี้ไง
เขาจะเอาดังๆครับอาจารย์
เอาพูดให้ดังๆเหรอ
ครับอาจารย์ทำเสียงขลังๆหน่อยฮะ
อย่าทำรัฐประหารเป็นอันขาด
ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับจบรายการครับ
ถ้า ทำรัฐประหารบ้านเมืองจะไปสู่ความยุ่งยาก
ครับ
มากประชาชนจะต่อต้าน
ฮะ
จะเกิดการนองเลือดแก้ปัญหาประเทศไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
งั้นอย่าทำเป็นอันขาด
ครับ
เราต้องรักษาระบบรัฐสภาไว้จะดีชั่วยังไงเนี่ยก็ช่วยกันปรับปรุงไปนะฮะเพราะถ้ามีระบบรัฐสภาเนี่ยมันยังลดความรุนแรงได้แล้วเราก็ช่วยกันทำอย่างอื่น
ฮะ ครับ ฮะ
โดยเฉพาะเรื่องประชาชนเนี่ยที่เราทำโดยถูกกฎหมายโดยเคลื่อนไหวเรื่อยแล้วเข้าไปเชื่อมกับการเมือง
ครับ อืม
การเมืองเขาก็จะกดอำนาจลงเรื่อยๆอำนาจประชาชนก็จะลุกล้อม
ฮะ ฮะ
การเมืองเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ
เนี่ยมันเป็นทางไป
อืม
ที่สันติแล้วก็เป็นการที่คนทั้งหมดเนี่ยร่วมกัน
ฮะ ฮะ ฮะ
ไปนะครับไม่จำเป็นต้องไปฆ่ากันครับคนไทย
ฮะ ครับ ครับอาจารย์สั่งมติชนกับข่าวสดเอาไปพาดหัวหน่อยฮะอาจารย์สั่งเลยฮะ
<laughs> เฮ้ยผมไม่มีอำนาจนอกระบบจะไปสั่งเขาได้
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ